สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไก่ผัดพริกหยวกกันครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ หอมมาก ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นเนื้อไก่ครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นส่วนของสะโพกนะครับ อันนี้หั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีที่เราต้องการเลยครับ พริกหยวกครับล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นพอดีทานไว้เลยนะ หอมหัวใหญ่ กระเทียมสับ ต้นหอม เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วย ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยนะครับ พอกระทะน้ำมันเริ่มจะร้อนครับ ก็กระเทียมครับ นำลงไปเจียวให้หอมก่อนเลยนะครับ เวลาเราเจียวกระเทียมนี้เราไม่ต้องเจียวให้ออกเหลืองมากนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้นะ เอาแค่เหลืองก็หอมพอครับ นี่ครับ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วก็หอมดีแล้วก็ เนื้อไก่ครับ ใส่ไปได้เลย เนื้อไก่นี่เราเลือกใช้ได้ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบให้มันมีติดมันหน่อยก็ใช้เป็นส่วนของสะโพกน่องนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าใครชอบแบบเนื้อล้วนๆไม่มีมันแทรกก็ใช้เป็นอกก็ได้ครับ นี่แล้วแต่เลยนะครับ ใส่ไก่ลงไปแล้วก็ผัดไฟแรงเลยนะครับ ให้ไก่โดนกระทะน้ำมันร้อนๆครับ จะได้ออกกลิ่นหอมนะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูทำทานได้ง่ายครับ เป็นกับข้าวที่อร่อยทานได้ง่ายเลย เรียกว่าทานได้ทั้งครอบครัวครับ เด็กๆก็ทานได้เพราะมันไม่เผ็ดนะ แต่เกิดใครชอบทานให้ออกรสเผ็ดหน่อย เราจะใส่เป็นพริกขี้หนูหรือว่าเป็นพริกแดงจินดาเพิ่มลงไปก็ได้นะครับ ได้ทั้งสีสันแล้วก็มีความเผ็ดเพิ่มขึ้นมาครับ นี่ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เราผัดให้ไก่เริ่มสุกขึ้นมาก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ ว่าไก่ต้องใช้เวลานิดนึงนะ เวลาหั่นไก่ก็หั่นเผื่อนะครับ อย่างถ้าเกิดเป็นส่วนของสะโพกเนี้ย เวลาเราผัดไปแล้วพอไก่สุกมันจะหดลงมาเยอะพอสมควรครับ เราก็ต้องหั่นให้ออกชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับ เวลาผัดเสร็จจะได้ยังดูชิ้นใหญ่ดูน่าทานอยู่ครับ ถ้าเกิดเป็นเนื้ออกก็สไลด์เป็นแผ่นบางๆก็ได้ครับ จะได้ทานง่ายๆนะ ไม่ฝืดเกินไปครับ เวลาเช็คครับง่ายๆเลยว่าเราจะเช็คดูว่าไก่สุกยังก็ลองกดดูครับเนี่ยถ้าเกิดยังนุ่มๆอย่างเงี้ยแปลว่าข้างในยังไม่สุกดีครับ เพราะว่าถ้าเกิดเนื้อไก่สุกดีแล้วอะด้านในจะต้องกดแล้วแน่นครับ รู้สึกว่าแน่นถึงข้างในนะ ยังนุ่มๆก็ผัดต่ออีกหน่อยครับ ไฟแรงต่อเนื่องได้เลยนะครับ จะได้ออกกลิ่นหอมนะ น้ำมันเยอะไปนิดครับผมตักออกหน่อย เพราะมันจะมีน้ำมันในส่วนของหนังไก่ออกมาด้วยครับ นะครับพอไก่สุกได้ที่ดีแล้วก็ตามด้วยพริกหยวกครับ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ปรุงรสชาติต่อได้เลยครับซอสหอยนางรมครับ ซอสปรุงรส ใช้เป็นซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสหรือว่าใครชอบน้ำปลาก็ใช้ได้เช่นกันนะครับตัดรสด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นครับ ใช้เป็นพริกไทยป่นหรือว่าจะเป็นพริกไทยเม็ดบดลงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะ แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ หอมมาก ไฟแรงต่อเนื่องได้เลยนะ แล้วถ้าเกิดชอบน้ำคลุกคลิกครับเติมน้ำลงไปเล็กน้อยได้เลย ลองชิมรสชาติดูนะครับ อืมโอเคเลยอร่อยมาก เสร็จแล้วก็ตามด้วยต้นหอมครับ ผัดต่ออีกครู่เดียวครับ ให้ต้นหอมแค่โดนความร้อนก็พอครับ เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดเตาได้เลยครับ ไก่ผัดพริกหยวกครับสิ หอมมากครับทำง่ายมากหน้าตาก็ดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ นี่เลย ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายแล้วก็อร่อยมากๆครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ